สวัสดีครับพบกับ Goldencat Gaming นะครับวันนี้นะครับอยู่กับ Ragnarok Landverse นะครับวันนี้นะครับเราจะมาบอก trick พิเศษนะครับสำหรับในการเล่น minigame ล็อบบี้นะครับ นะครับ เริ่มต้นนะครับคุณต้องมี Premium Battle Pass ก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าไปในห้องนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีเลเวลนะครับตัวละครนะครับอย่างน้อย 30 เพื่อร่วมกิจกรรมเช่นกันนะครับ นี่ครับให้เข้าไปตี monster นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ นี่ครับเราตาลายแน่นอนครับ มาเริ่มแรกนะครับใครที่ไม่รู้นะฮะก็แบบโอ้ หาจนตาปวดนะครับแค่นั้นแหละ จุด trick พิเศษนะครับที่ผมจะมาบอกนะครับมันจะเป็นจุดเกิดของมอนนะครับที่มันจะเกิดซ้ำนะครับ เริ่มแรกนะครับ ปิกกี้นะครับปิกกี้นี่คือเป็นมอนที่ ตี3ตัวนะครับแล้วจะได้กล่องทองนะครับโอเค จุดเกิดของปิกกี้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับเราต้องหาปิกกี้ตัวจริงให้เจอก่อนนะครับเพราะว่าเราเข้ามาอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะครับ เจอแล้วครับนี่ครับปิกกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเกิดของมันนะครับว่าตรงไหนนะครับโอเค นี่ครับนี่ครับจุดเกิดอยู่นี่ครับเจอแล้วนี่แหละอ้าวกูล็อกมึงแล้วนี่ครับตรงนี้เลย เนี่ยมันจะเกิดเรื่อยๆนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ จำไว้ดีๆนะครับ นี่ครับคือจุดเกิดซ้ำซ้อนของมัน โอเค มุมนี้นะครับ จำให้ได้โต๊ะกินข้าว เนี่ย พอยกตัวอย่างนะครับสมมติถ้าเราตีเสร็จใช่ไหมครับแล้วพรุ่งนี้เรามาทำใหม่ ดูนะครับไอ้ปิกกี้ตัวจริงนะครับถ้าคนยังแบบ มันก็จะเดินไปเรื่อยๆครับจุดเกิดมันก็ไปไหนไม่รู้ละ มันก็เดินไปเรื่อยๆแต่พอสมมติว่ามันเดินมาตรงนี้เราตีปุ๊บ เราต้องรีบกลับมาเดินตรงนี้นะครับเนี่ยสมมติว่าเอ้ยเราเจอตัวจริงอยู่นี้เราตีปั๊บเราต้องรีบกลับมาตรงนี้เลยเพราะว่า มันจุดเกิดมันอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ปิกกี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับกระต่ายนะครับผมไม่ชัวร์เลยแต่ว่ามันจะอยู่โซนนี้ตลอดไอ้กระต่ายนะครับที่เราตีครบไปแล้วครับไอ้ลูนาติกนะครับ ส่วนไอ้ตัวหมูนะครับเหมือนจุดตายเกิดของมันอ่ะ มันจะกระจายนะครับเพราะว่ามันเป็นมอนที่ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ มันต้องตี10ตัวเนาะ ถ้าจะมีตัวเดียวในแมปนี้ก็โอ้โหเกินไปนะครับยากมากนะครับมันมีแค่ปิกกี้นะครับที่สำคัญจริงๆนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ รู้แล้วครับว่าจุดเกิดปิกกี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะทำให้ ทุกท่านนะครับได้ทำ quest นี้ง่ายๆนะครับถ้า GM ไม่เปลี่ยนนะอ้าวไปตีหมูทั้งนั้นไปตีอะไรล่ะเนี่ย โอเค นี่ครับเราจะได้กล่องทองนะครับ BP Go นะครับ นี่มีอยู่20 ชิ้นนะครับ แล้วก็ silver นะครับ silver จะได้10โอเคนะครับ สำหรับ minigame ตัวนี้นะครับเมื่อถ้าเรามากับเพื่อนนะครับ ประมาณ 6 คน ผมก็ทริคง่ายๆครับ ก็ให้กดห้องพร้อมกันนะครับ นับ1ถึง3อะไรกดเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้ไปด้วยกันนะครับ ส่วนห้องในนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ควรมี wizard แล้วก็ monk แล้วก็ priest นะครับ อันนี้คืออาชีพสำคัญ wizard priest monk นะครับ monk เอาไว้แท้งนะครับ เพราะว่า ชั้นที่7นะครับ ห้องที่7นะครับ มันจะมีลูกน้องธานานะครับไอตัวมีแพนด้าตัวนี้โหดมาก
มี รอ
ไม่รู้ว่ามีท่าอะไรบ้างอ่ะไม่บอก
มันเยอะเยอะเยอะมาก
ปนกันไปหมดเลย
ไปแต่
ปั๊ม
3
เหรอ
2 1
โอ้มันอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ ผมก็เลยงงว่า
เอเบลโลออกมา
เนี่ยใช้โล่อยู่ตีผมทีละร้อยเอง
โลออฟ
ออกออกออกเหรอ
อ้าวพี่หมายโอ้คุณเอ็มไปสวดหมดแล้วคุณเอ็ม ไปหา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้มันมายิงผมไง คือทำก็อะไรอะไรก็แล้วแต่ให้เดี๋ยวผมปั๊มเองเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะครับ เพราะว่าอันที่2มัน3 2 1แล้วมามุมเดิมครับ มุมนี้
อ๋อมันเป็นกึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่ผมใส่กึ่งมนุษย์มา ตีผมเบา
แจ่มเลย
ไม่ใช่
อ๋อหลังๆมันไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่หลังมันมีคานาถอด
เหรอ
ใช่ มันจะโหด มันจะโหดเรื่อยๆ
อันนี้กดรับอ่ะกดรับอ่ะ
มันจะคล้ายๆ100ชั้นครับ แต่แตกต่างกันที่มันเกิดเร็ว 3 2 1 มุมเดิม
เอาเลยครับ
ไปแล้ว ผมไปเกิดนู่นวะ
ผมดึงไว้เดี๋ยวผมดึงไว้ อ่ะ ผมตันให้
โหปืนไม่งง บอกแล้วมัน
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ตันให้แล้วกัน ไม่ทำ damage เดี๋ยวลองนะลองนั้นอ่ะ
ได้
เดี๋ยวผมชนให้ตรงนี้
คุณเอ็มนี่แบบ ง่าย ไอตัว damage ยิงเดี่ยวไม่น่าไหว
เอ้ยเดี๋ยวผมไปตันดงเอาเอ้ยเอ้ยมาดงที่มาดงที่มาดงที่ เข้ามาเลย
เอาตรงนี้เหรอมาได้มาได้อ๋อคุณไปตันใช่ไหม
เออมันไม่ทำ damage
สุดยอด
ยอดอ่ะโอ้โห
เอ็มสุดยอด
โอ้โหคุณเอ็มคือ
เดี๋ยวผมมาทำหน้าที่ตันแล้วเดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวให้คุณราชาแมวเข้ากับเขา
เฮ้ย มานี่
เอ็มเป็นผู้ช่วยไม่รอด
ลืมเข้าวง
วิ่ง
เดี๋ยวผมตันไว้ข้างหน้าแล้วกัน
ถ้าผมไล่ใช้ฟิวหรือเปล่าวะเรื่องของคุณไล่กับแอลวะ
อ้าวไอ้นี่เข้าไปแล้วว่ะมึงเข้าไปก่อนทำไมวะเพื่อน ไอ้ปืนเนี่ย
ด่ามันดิ
พี่ออกแต่พี่ออกตอมก็ได้พี่ออก
ผมตอมอยู่ครับผมตอมครับ
อ่ะ
มาชิดด้านหนึ่งได้ไหมมันจะได้มารวมด้านเดียว
ได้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 ขวาด้านขวา
พี่จะไปอยู่ขวาก็อยู่ขวากันเดี๋ยวผมอ่ะจะกักดงให้ตอมไปเลยมันเข้าไม่ถึงตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวผมอ่ะดั
ดูไอ้
กตันให้
ปืนมันเข้าไปก่อนอะมึงดูเนี่ยมันนิสัย
พี่ไม่เป็นไรเอาอยู่
ตามดิไฟ
ไม่ได้มากับเราใช่ป่ะ
เออ ใช่ไม่มากับเรา
เนี่ยเนี่ยตอมเลยตอมเลย
มา เหรอคุณเนี่ย
ไอ้ตรงนี้มันยังไม่เก่งเท่าไหร่นี่ใช่ปะ
ชั้นสุดท้ายครับชั้นเจ็ดอ่ะเจ็ดยับอ่ะ
ใช่
อันนี้ซาร่าลงแล้วเหรอ
อ่ะตรงนี้ละตรงนี้ละตรงนี้ละ ตันนะตันนะเตรียมนะ
เอาเลย ลงลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อ้าวชิบหาย
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
อืมฟิล์มไม่ได้ลงเหรอ
อ้าวลงแล้วเหรอน้องไปอาบน้ำมา
อุ้ยอาบน้ำกับแฟนเหรอ
มันได้อะไรเนี่ยมันได้อะไรอุ้ยโดนอะไรวะเหี้ย
ได้เยอะได้เยอะได้เหรียญเยอะได้เหรียญเยอะมาก
ได้แล้ว
กูเบยกูเบยกูเบยกูโดนอะไรไม่รู้กูแรงกูโดนแรง กูโดนอะไรไม่รู้
เหรียญเยอะได้เหรียญเยอะ
เชื่อแล้ว
5 4 3 2โอ้ยปืนแม่งเข้าไปก่อนเลย
แล้วใจโอ้โห
มึงรีบจังวะเพื่อน
ไม่ให้ผมเตรียมตัวเลยเหรอ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตี
เออเนี่ย
เนี่ย ตีมัน
ตันให้ตันโอ้โหตายเหี้ย
เดี๋ยว
ตันแล้ว ตายไหมตายไหม
ไปดิ
เหี้ยแรงไอ้สัตว์
ต้องเอาพีทมาด้วย
เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย
คุณต้องพกพีทมาคนนึง
อืม
โอ้ย ไล่ไม่ทันนะผมไล่ไม่ทัน
ไม่ถ้า มันหนักที่ไอ้ธานาทอสตัวนี้นี่
ใช่ใช่ก็บอกตอนนี้
ใช่มันตรงนี้
ทันเออ
แปลว่าพูดง่ายๆก็คือลงสอง ครั้งถ้าเรา10ก็คือก็จะได้กล่องโก7กล่อง2ครั้งก็เป็น14กล่อง
อ๋อ
อ่า
เพราะครั้งแรกเราลงได้ชั้น7ครั้งที่สองเราลงได้ชั้น10
อ่า ใช่ครับ ชั้นสุดท้ายนะครับจะมีบอส MVP นะครับจะเป็นบอสเต่านะครับให้เพื่อนๆนะครับเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป่ายิงฉุบครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับเมื่อเราได้เหรียญนะครับครบแล้วนะครับ เหรียญ BP เนาะนะตอนนี้ผมมีอยู่200กว่านะครับ มาชั้นนี้ เราจะเอามาแลกเสื้อก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าแลกเสื้อนะครับ เราต้องมี Battle Pass นะครับ เลเวลเท่าไหร่วะจำไม่ได้เลเวล15มั้งมันถึงจะเอามาทำเป็นเสื้อไอ้นี่ได้นะครับ มาอัปเกรดเสื้อได้นะครับ แต่สำหรับใครถ้าไม่อยากเติม Battle Pass Premium นะครับ ก็ต้องทำ Battle Pass ธรรมดาไปก่อนนะครับ แค่นั้นเลย ไอ้ Battle Pass ธรรมดานะ ที่ไม่ใช่ Premium นะครับ น่าจะทำเอา หินเพื่อมากด ปลดล็อกนะครับ เนี่ย Battle Pass Quest ทำให้ครบ เลเวล50 มันจะได้หินBattle Pass Premium นะครับ ผมคำนวณไปละ ถ้าจะได้เสื้อไอ้ตัวนั้นอ่ะ มันต้องทำให้ครบนะครับ แล้วก็จะเอามากดแล้วก็จะแลกได้นะครับ แลกได้ปุ๊บ แล้วก็เอามาทำเสื้ออัปเกรดได้ เสื้ออัปเกรด BP นะครับ เนี่ยปลดพลังนะครับ จะใช้โอรินะครับ อีลูอย่างละ 20 แล้วก็เงิน 2M นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ของผมเลือกมาเป็นเวทนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นเวท ไม่ใช่มือปืนเวทนะ อันนี้ผมทำ union เรื่อยๆไปเฉยๆนะครับ ผมจะเล่นนินจาแล้วมีวิสาตัวหลักอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ แต่ถ้าจะบวก 7 นะครับBattle Pass Premium ก็ต้องเลเวล30 นะครับ บวก 9 ก็ Battle Pass เต็มนะครับ โอ้โห มันก็ แล้วแต่ครับสุลต่าน แล้วก็เสื้อตัวนี้ไม่สามารถ มิ้นขายได้นะครับ แต่ถ้าแบบจะเอาคุ้มๆนะครับ ผมว่าเอาแค่บวก 5 ก็พอครับ จะได้ EXP นะครับ 10% เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายจากกายภาพนะครับ เสื้อสีฟ้านะครับจะเป็นของกายภาพนะครับ เสื้อของ magic นะครับ แล้วก็เสื้อของ เสื้อสีส้มๆแดงๆนะครับ ถ้าเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะลดความเสียหายของเวทมนต์นะครับ ก็ให้เลือกเลยนะครับว่าจะเอา ตัวไหน แต่ผมคิดว่าน่าจะเวทนะ ไอ้เสื้อเวทน่าจะดีนะ เพราะว่าถ้าเอาไป Guild War นะครับ แต่ถ้าเอาไปแบบ แนว เก็บเลเวลหรือ ตัวเราที่โดนโจมตีบ่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือแนว Guild War ก็ได้อะถ้า Guild War ส่วนใหญ่ถ้าโจมตีกายภาพอะเราจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่ เราจะไปตายไอ้เวทอย่างเดียวเลย อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมว่าน่าจะเวทก็น่าจะดีนะ แต่จริงๆอะ ที่ผมเอาเสื้อตัวนี้อะผมจะเอามาบวก7เพราะว่ามัน ระยะเวลาไล่แบบแปรผัน 5% นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทำ quest ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Goldencat Gaming นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปถัดไป รอดูว่าจะยังไงนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ